เกิดอิหยังขึ้นครับพี่น้อง น้องคอปเตอร์ตอนนี้นั่งร้องไห้หนักมาก นั่งกอดเข่านั่งไห้พี่น้องครับ โอ้ สงสารน้องคัก บ่ฮู้ว่าช่วงสองสามมื้อมานี่เกิดอิหยังขึ้น คือเฮาตามข่าวแทบบ่ทันเลย มันออกมาแบบเป็นสเต็ปสเต็ปไปเลยอย่างเงี้ยพี่น้อง ล่าสุดนะครับ ทางบ่าวผู้ไทเนาะ เพจบ่าวผู้ไทใจเกินร้อยสตูดิโอนะครับ ก็ได้โพสต์รูปน้องคอปเตอร์กำลังนั่งไห้กอดเข่าอยู่พี่น้องครับ พร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่า ด้วยความเป็นเด็กน้อยเนาะครับ พอรู้ว่าเขาว่าให้ปู่ เขาด่าปู่ ก็เลยมีความรู้สึกผิด ว่าเพราะคิดว่าตนเองเป็นต้นเหตุ ให้ปู่โดนด่าไปด้วย มาลี้นั่งไห้คนเดียว ตาลิโตนเด็กน้อยคนหนึ่งต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ <coughs> เพียงอายุแค่นี้ แล้วก็บอกว่าความรู้สึกไม่เสแสร้งไม่ได้ ความรู้สึกไม่เสแสร้งไม่ได้ ประมาณนี้นะครับผม <coughs> เกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิลองเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์นะครับผม อ้าว ล่าสุดลบแล้วนะครับ ทางบ่าวผู้ไทเพิ่นได้ลบโพสต์นี้แล้วเนาะ ล่าสุดบ่าวผู้ไทได้ลบโพสต์นี้แล้ว อันนี้ก็คือเราแคปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าทางบ่าวผู้ไทเพิ่นได้ลบออกไปแล้วนะครับ โพสต์นี้นะครับผม ลบโพสต์นี้ออกไปก็ยังมีอีกโพสต์หนึ่งโพสต์นะครับ ที่ทางบ่าวผู้ไทใจเกินร้อยสตูดิโอนะครับ เพิ่นได้ออกมาโพสต์อีกโพสต์หนึ่งเนาะพี่น้องครับ เป็นโพสต์พื้นหลังสีแดงเนาะ พื้นหลังสีแดง บอกว่าโทรไปกราบขอโทษ ขออภัยพ่อบิ๊ก พ่อบิ๊กคงสิเข้าใจและให้อภัย โตสิได้เดินหน้าต่อไป แล้วก็แท็กหาน้องคอปเตอร์นะครับ คอปเตอร์ณัฐกรนะครับผม เอ๊ะ ยังไง แต่ว่าโพสต์ก่อนหน้านี้บ่มีแล้วนะครับ ของบ่าวผู้ไทเนาะ น่าจะลบออกไปแล้วนะครับ บ่มีแล้วเนาะพี่น้องครับ มันเกิดอิหยังขึ้น บอกว่าด้วยความเป็นเด็กน้อย พอรู้ว่าเขาว่าให้ปู่ เขาด่าปู่ ก็เลยมีความรู้สึกผิด ว่าเป็นเพราะคิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุ ที่เฮ็ดให้ปู่เนี่ยโดนด่าไปด้วย มานั่งลี้ไห้คนเดียว ตาลิโตนเด็กน้อยคนหนึ่งต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เพียงอายุแค่นี้ ความรู้สึกมันเสแสร้งบ่ได้ สงสารน้องครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าน้องเกิดอิหยังขึ้นกับน้องในตอนนี้ ไม่รู้ว่าตอนนี้กระแส โอ้โห ข่าวดราม่ามันถาโถมเข้ามาหลายเนาะ ไม่รู้เรื่องอะไรบ้างสารพัดนะครับ เอาจั่งซี้พี่น้องครับ ให้กำลังใจ ส่งกำลังใจให้น้องคอปเตอร์ดีกว่า ส่งกำลังใจให้น้องคอปเตอร์ และผู้ใดอยู่ข้างๆน้องซอยปลอบน้องแหน่นะครับผม ให้กำลังใจน้องแหน่ มาเบิ่งคอมเมนต์นะครับ หลังจากที่บ่าวผู้ไทยใจเกินร้อยได้โพสต์โพสต์นี้เนาะ โพสต์นี้นะครับ มีคอมเมนต์ว่าจั่งใดแหน่ที่บอกว่าให้โทรไปกราบขอโทษพ่อบิ๊ก โทรไปกราบขอโทษขออภัยพ่อบิ๊ก พ่อบิ๊กคงสิเข้าใจและให้อภัย โตสิได้เดินหน้าต่อไป น้องคอปเตอร์ <coughs> แฟนคลับก็บอกว่า คอมเมนต์เลยนะครับ อ่านคอมเมนต์เลย แฟนคลับก็บอกว่า ควรมาเองจ้า และต้องเต็มใจด้วย ผู้ปกครองและแม่ฮักเป็นผู้ใหญ่แล้ว ควรรู้อะไรดีและไม่ดี เด็กยังพอให้อภัยได้ เพิ่นอุตส่าห์จัดฉากให้ จากแบบดีงาม ยังบ่รู้เรื่องอีก เพิ่นคอมเมนต์แบบนี้เนาะ <coughs> คนนี้ก็บอกว่า ควรแนะนำน้องแบบนี้ถูกแล้ว ไม่ใช่ลงเฉพาะว่าผู้ใหญ่รังแกเด็ก ไม่ใช่จะลงเฉพาะว่าผู้ใหญ่รังแกเด็ก ทุกอย่างมีเหตุและผล ที่บอสบิ๊กพูด เพิ่นว่าจั่งซี้ <coughs> คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ถูกต้องค่ะ เป็นเด็กต้องเคารพผู้มีบุญคุณกับเรา ที่สร้างเรามาให้มีชื่อเสียง คนรู้จักเรามากมาย คอมเมนต์นี่ก็บอกว่า คนเราต้องนึกถึงบุญคุณก่อน ก่อนจะมาถึงจุดนี้ดัง ก่อนจะมาถึงจุดดังทุกวันนี้ก็เพราะบอสบิ๊กค่ะ ขอเป็นกลางค่ะ ไม่เข้าข้างใคร ขอเป็นกลางค่ะ ไม่เข้าข้างใครทั้งนั้น ผู้ใหญ่ก็เกิน เด็กก็ไม่รู้เรื่อง คนที่ชักจูงคือ FC ยุยง ยุแยงตะแคงรั่ว ต่างฝ่ายต่างทำงานส่วนตัวคือ ส่วนตัววุ่นวายอะไรกันมากมาย จะให้น้องหายจากโลกนี้ คอมเมนต์นี่เพิ่นว่ามาจั่งซี้เนาะพี่น้องครับ <coughs> คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า โอ้ บางคอมเมนต์ก็ขออนุญาตบ่อ่านนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า อ๋อ โอเคครับ คำว่าขอโทษคือรู้สึกผิด สำนึกจริง แต่ถ้าขอโทษ ขอโทษซ้ำๆบ่อยๆ และก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แนะนำว่าอยู่เฉยๆ มั่นๆเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่เป็นไร แม่ฮักพ่อฮักเปย์สบาย จริงค่ะ เด็กก็บ่ได้อิหยังดอก มีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้น โยงมาดราม่า แซะน้อง ด่าน้อง บูลลี่น้อง และอย่างมี เดี๋ยวนะ และอย่างมีแต่แรงๆ เด้อ บ่ได้อวย แต่มันคือสิ่งที่เราเห็นมา <coughs> นี่ก็บอกว่า ถูกต้องที่สุดไอ้จุน บอกบักหลาแน่ อีหยังจะได้เข้าใจ อีหยังจะได้ดีขึ้น จะได้เข้าใจกันทุกฝ่ายเนาะ อ๋อ อีหยังจะได้ดีขึ้น อ๋อ อีหยังจะได้ เพิ่นพิมพ์ภาษาว่า จอจานสระอาเนาะจ้า อีหยังเสีย บอก เพิ่นบอกว่าถูกต้องที่สุดไอ้จุน บอกบักหลาแน่ อีหยังจะได้ดีขึ้น จะได้เข้าใจกันทุกฝ่ายเนาะ จบๆ ซะ <coughs> คอมเมนต์นี้บอกว่า จะให้ลากี่ครั้ง ว่าซั่นครับ จะให้ลากี่ครั้ง พร้อมกับใส่รูปน้องเข้าไปลาพ่อบิ๊กแล้วเนาะ อันนี้ก็บ่เข้าใจ ผมก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าช่วงนี้เกิดอิหยังขึ้นแน่ เพราะว่าตามข่าวบ่ทันเลย ข่าวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ออกมา เฮากะเห็นแล้วเฮากะ คือเฮาอยู่ในนั่งในจุดอยู่บ้านแหม เราไม่ได้ไปรู้ในมุมที่ เราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮาบ่ฮู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้น คอมเมนต์นี้บอกว่า ตกลง FC คิดแทนน้องแล้ว ควรเอาความคิดเจ้าของไปใส่สมอง บอกน้องขนาดนี้แล้ว คิดเองก็ได้ ถ้าคน โอ้ พี่น้องครับ ลางคอมเมนต์ผมก็ขออนุญาตบ่อ่านต่อนะครับ <coughs> คอมเมนต์นี้บอกว่า ถ้าน้องออกมาขอโทษในสิ่งที่น้องเว้า รู้เท่าไม่ถึงการณ์ อิหยังก็อธิบายไป ข้อยว่ามันสิไปไกล ข้อยว่ามันสิบ่ไปไกลปานนี้เด้ ที่บอสออกมาเว้า เพราะลาวเสียใจ อยากให้นึกถึงมื้อมาอยู่กับลาว ลาวกะฮักกะเอ็นดูอยู่ บ่แม่นลาวปล่อยถิ่มบ่ดูแล <coughs> คอมเมนต์นี้ว่าแบบนี้เนาะ คอมเมนต์นี้บอกว่า ขอแสดงความคิดเห็นแหน่เด้อจ้า ขอทายว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกับน้องบ่มีอิหยังดอก ที่ต้องมาเป็นแบบนี้ก็เพราะ FC แม่ฮักบางกลุ่มที่ปั่นกันอยู่ ทางที่ดีน้องกับย่าควรมีการห้ามปราม FC แม่ฮักตัวเองด้วย คอมเมนต์นี้ว่ามาอย่างนี้นะครับ อันนี้ โอเคพี่น้องครับ บ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นแล้ว ที่บ่าวจุนบอกให้โทรไปขอโทษพ่อบิ๊ก โทรไปกราบขอโทษพ่อบิ๊กนี่ คือหมายถึงประเด็นไหน อันนี้ก็บ่เข้าใจ แต่ว่าเฮาก็เห็นอยู่ว่า 2-3 มื้ออะเอาตามความจริงเฮาเห็นอยู่ว่าตะ 2-3 มื้อมานี่ก็สิมีประเด็นเรื่องที่พ่อบิ๊กออกมาเว้าเนาะอันนี้เขาเว้านะ บอสบิ๊กออกมาพูดถึงประเด็นเงินของน้องคอปเตอร์ใช่ไหม แล้วก็พูดถึงประเด็นที่ น้องคอปเตอร์ไปขึ้นวง พ่อวีแล้วก็บ่ได้บอกกล่าวพ่อบิ๊ก อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะ ไม่ได้บอกกล่าวพ่อบิ๊กแล้วมีพ่อบิ๊กก็ได้เว้าถึงว่าทางวงพ่อวีเองก็บ่ได้โทรมาบอกบ่ได้มีการบอกคือกัน ประมาณนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็เห็นวันนี้หรือเมื่อวานก็เห็นพ่อวีก็ได้ออกมาเว้าในมุมของพ่อวีคือกัน อันนี้เขาต้องฟังความทั้งสองฝ่าย พ่อวีก็ออกมาเว้าในมุมของพ่อวีว่าบ่ได้โทรไปอีหลี แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยโทรไป โทรไปแล้วประมาณ10สายหรือหลายสายเนี่ยทางบอสบิ๊กเองเนี่ยก็บ่ได้รับบ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่ว่างหรือว่าจั่งใดบอสบิ๊กบ่ได้รับ แล้วทีนี้พ่อวีก็เลยบอกว่าพ่อก็เป็นผู้ใหญ่พ่อก็อยากอาย อยากอายที่สิโทรไป เพราะว่าฮู้ว่าเพิ่นบ่รับ ประมาณนี้ก็เลยบ่ได้ก็เลยถึงเรื่องที่จะรับน้องคอปเตอร์เข้ามานี่ก็เลยบ่ได้โทรไปบอกหรือว่าจั่งใดเพราะว่าก่อนหน้านี้โทรไปเคยโทรไปหลายมื้อแล้ว เพิ่นบ่รับโทรไปในเรื่องแบบว่าเอิ้นธุระจั่งซี้ ธุระเรื่องงานเรื่องหยังเพิ่นบ่ว่างรับ นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ แต่ได้ยินพ่อวีก็บอกว่าแรกๆก็ คือณตอนที่มัน ยังบ่ได้เคลียร์กันลงโตยังมีแบบว่านู่นนี่นั่นกันอยู่ยังบ่ได้เคลียร์กันลงโตพ่อวีเองก็ได้เว้าบอกว่ากะตอนแรกว่าสิบ่ได้รับน้อง แต่ทีนี้เหมือนว่าน้องมาโทรมาขอว่าอยากมาอยู่นำประมาณนี้ แล้วพ่อวีก็บอกว่าให้เคลียร์กันให้เรียบร้อยถ้ามันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วพ่อวีก็เห็นในมื้อที่ ไลฟ์สดกับคุณย่ากับพ่อบิ๊กเนาะกับน้องคอปเตอร์ก็น่าคิดว่าน่าจะจบกันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการคุยกับน้องคอปเตอร์อีกประมาณนี้ก็เลยได้รับเข้ามาในวง อันนี้คือคร่าวๆที่เฮาเข้าใจนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่า เรื่องที่นอกเหนือจากนี้คือเรื่องอีหยังแล้วเรื่องที่น้องคอปเตอร์นั่งร้องไห้นี่ ที่บอกว่าประเด็นที่พ่อวีปู่วีถูกด่านี่กะ บ่ฮู้ว่าสิเกี่ยวกับตรงนี้บ่หรือว่าเป็นประเด็นอื่นบ่อันนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกันนะครับ แล้วก็เรื่องที่บอกให้น้องคอปเตอร์โทรไปขอโทษพ่อบิ๊ก อันนี้ก็แสดงว่าที่เปาจุนเพิ่นโพสต์เพิ่นก็ต้องมีเหตุผลและก็ได้แนะนำน้องคอปเตอร์นี่ล่ะ กะอะ ยังไงก็ให้กำลังใจกันละกันครับพี่น้องกะ นั่งขอนั่งอยู่หม้องกลาง เฮาก็บ่ได้ฟังว่าสิฟังไผอันจั่งใดเนาะเพราะว่า เฮานั่งฟังอยู่บ้านแหมพี่น้องครับเฮาก็เลยบ่เข้าใจที่ไม่ได้เข้าใจ 100% กะเอาให้กำลังใจ น้องคอปเตอร์ตอนนี้ละกันเห็นน้องร้องไห้หนักก็ไม่รู้ว่า ร้องไห้นี่เกิดอะไรขึ้นให้กำลังใจน้องคอปเตอร์นั่นแหละครับแล้วก็ถ้าบ่าวจุ้นเนี่ย แนะนำให้น้องโทรไปขอโทษพ่อบิ๊กกราบขออภัยพ่อบิ๊กกะน้องกะเฮ็ดตามคำแนะนำของ บ่าวจุนซะเนาะเรื่องมันอาจจะคลี่คลายเร็วขึ้นหรือว่ามันอาจจะ เขาเอิ้นว่ามันอาจจะจบลงด้วยดีละกันครับ บ่ฮู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นพี่น้องครับ เฮาก็บ่ฮู้อีหลีเนาะ แล้วก็ข่าวมื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้อง มาเห็นที่บ่าวจูนเพิ่นโพสต์ แล้วก็ขออนุญาตมาเว้าให้ฟังนะครับ แล้วก็ขออนุญาตทั้งน้องคอปเตอร์แล้วก็คุณย่านำเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตน้องคอปเตอร์แล้วก็คุณย่าของน้องด้วยนะครับ ขออนุญาตทางต้นสังกัดก็คือทางศิลปินภูไทด้วยนะ ขออนุญาตอ่านข่าวเว้าถึงน้องแหน่เด้อ เฮาก็สิพยายามคัดกรองอยู่ว่ามันเกิดอิหยังขึ้น จะไม่ได้แบบว่าพูดแบบเข้าข้างอิหยังจั่งใดดอกพี่น้องครับ เฮานั่งอยู่หม่องกลาง ขออนุญาตนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีแม่ฮักของน้องคือกันครับ ทักมา อาจจะแบบตำหนิผมแหน่ แนะนำผมแหน่ หรือว่าอันนี้ล่ะ เหมือนไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ในการที่ผมทำข่าวน้อง ผมก็สิพยายามคัดกรองข่าวแล้วก็บ่เว้าให้มันกระทบหรือเฮ็ดให้แบบว่าอันนี้มากเกินไปละกันครับพี่น้องครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะครับผม แล้วก็ขออนุญาตทางต้นสังกัดน้องคอปเตอร์ แล้วก็ขออนุญาตคุณย่าน้องคอปเตอร์ แล้วก็น้องคอปเตอร์ด้วยนะครับ โอเคครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ